ร่ำรวยสวยสดใสด้วยสมุนไพรจันทร์สว่างค่ะ กับแฟรนไชส์ศูนย์ความงามจันทร์สว่าง ลงทุนน้อยคืนทุนเร็วไม่เสี่ยงค่ะ ด้วยระบบฝึกอบรมพิเศษแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ คุณสามารถสร้างรายได้อย่างงดงามในเวลาอันรวดเร็ว รับผลตอบแทนสูงสุดกว่า 70% ค่ะ การันตีด้วยความสำเร็จของผู้ร่วมธุรกิจกว่า 500 แห่งค่ะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
เริ่มต้นจาก 30,000 50,000 70,000 120,000 จน 400,000 600,000 มันมาเรื่อยๆตาม step ผมขายได้ทุกเดือน คือมันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จากหน้ามือไปหลังมือก็ว่าได้ ครอบครัวคือเริ่มที่จะแบบมีกินมีใช้ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ย เวลาเขาอยากจะไปเที่ยวไหนเนี่ย เราสามารถที่จะหยุดแล้วก็ไปเที่ยวได้
น้องเล็กเคยวิ่งตามเครื่องบิน อยากรู้ว่าในเครื่องบินมีอะไร เพราะครอบครัวน้องเล็กเป็นครอบครัวยากจนค่ะ น้องเล็กก็อยากจะแบ่งปันตรงนี้ น้องเล็กได้เจอธุรกิจจันทร์สว่าง แล้วน้องเล็กก็ได้บ้านในราคา 4 ล้านค่ะ ซื้อเบนซ์ในราคาเงินสดนะคะ 5 ล้านค่ะ
อย่างแรกเลยคืออิสรภาพเรื่องเวลา 2 อยากมีธุรกิจที่มั่นคง แล้วก็ความพึงพอใจเกี่ยวกับผลตอบแทนที่ได้รับจันทร์สว่างตอบโจทย์นี้ได้
ลูกค้าใช้ดีจริง หายจริงแล้วบอกต่อ การขายผลิตภัณฑ์ดิฉันมองเป็นเรื่องง่ายมากค่ะ และอยากให้ลูกค้าทุกคนสวยใสไร้สิวฝ้าค่ะ
ยอมรับว่าสินค้าเขาดี แผนการตลาดดี คืนทุนเร็วทำให้เรามั่นใจในการที่จะแนะนำและบอกต่อ ได้บ้านจันทร์สว่างมาหลังหนึ่งแล้วก็ได้รถป้ายแดงมา3 คัน
จันทร์สว่างก็จะเป็น สถานที่รองรับลูกค้าทุกคนนะคะที่มีปัญหาสิวฝ้าจุดด่างดำแล้วก็ต้องการหลีกหนีสารเคมี ก็ขอฝากทุกคนนะคะให้มาใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยนะคะร่วมส่งเสริมสินค้าไทยนะคะเป็นไข้ต้องกินยาถ้าเป็นฝ้าต้องใช้จันทร์สว่างขอบคุณค่ะ
เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกมั่นใจในตัวของแม่ขวัญ จึงพิชิตรางวัลมาให้ลูกค้าลูกทีมครอบครัวได้ภาคภูมิใจค่ะ